หนังเติดที่อิก รับบทโดยบี้สุกฤษฎิ์ เด็กหนุ่มหน้าใส ผู้มีพี่ชายชื่อแทน อดีตนักมวยฝีมือดี แต่หันหลังให้ชีวิตการต่อสู้เพื่อเลี้ยงน้อง หลังพ่อแม่เสียชีวิต อิกใช้ชีวิตธรรมดาไปวันๆ เป็นเด็กวัด สู้ชีวิต เรียนไปทำงานพิเศษไป ไม่สุงสิงกับใครนัก แต่โลกของอิกเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้เจอ อิกตกหลุมรักขวัญ รับบทโดยพีคภัทรศยา ลูกสาวของเจ้าของค่ายมวย เธอสวย ใจดี แต่มีโลกส่วนตัวสูง ขวัญเองก็สนใจอิก เพราะเขาซื่อๆ บ้านๆ แต่จริงใจ ทั้งสองเริ่มพูดคุยทำกิจกรรมร่วมกัน อิกเริ่มสนใจการชกมวย เพราะอยากใกล้ชิดขวัญ และได้เห็นว่าแท้จริงมวยไทยคือศิลปะไม่ใช่แค่การต่อยตี ในย่านที่อิกอยู่ มีแก๊งวัยรุ่นสุดเถื่อน ชื่อแก๊งเสือดำ มีหัวหน้าแก๊ง ชื่อกาย รับบทโดยอเล็กซ์ เรนเดล ซึ่งเป็นคู่แข่งของขวัญมาตั้งแต่เด็ก และหมั่นไส้อิกที่ไม่ใช่ใคร แต่เสือกมาใกล้ขวัญ กายท้าชกอิกต่อหน้าเพื่อนๆ อิกที่ไม่อยากมีเรื่อง แต่ก็ไม่ถอย การต่อสู้จบลงแบบอิกเจ็บตัวหนัก แต่กายเองก็เจ็บใจ เพราะอิกไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หลังเหตุการณ์นั้น อิกเริ่มจริงจังกับการซ้อมมวย ได้รับการฝึกจากแทนพี่ชายที่เคยเป็นแชมป์มวย แทนไม่อยากให้อิกเข้าสู่วงการ เพราะรู้ดีว่ามีเบื้องหลังสกปรก แต่สุดท้ายก็ยอมฝึกให้น้องแบบโหดขั้นสุด จากอิกที่ไม่มีแรงต่อหมัด กลายเป็นหนุ่มนักสู้จิตใจแกร่ง ค่ายมวยของพ่อขวัญมีปัญหาหนี้สิน มีนักเลงมาทวงหนี้ ต้องการให้ส่งนักมวยไปชกใต้ดินเพื่อล้มมวย แทนเคยพลาดไปยุ่งกับเกมล้มมวย จึงอยากให้ขวัญและอิกอยู่นอกวงจรนี้ แต่ทั้งคู่โดนดึงเข้าไปจนได้ ในที่สุด อิกถูกเลือกให้ขึ้นชกในไฟท์ล้มมวย ที่เดิมพันด้วยทั้งศักดิ์ศรีและความอยู่รอดของค่ายมวย วันชกมาถึง คนดูรอบสนามคือคนใต้ดินเต็มไปหมด แต่พอขึ้นเวที อิกกลับไม่ล้มมวย เขาชกด้วยศรัทธา ด้วยใจ ด้วยน้ำตา ต่อยจนคู่ต่อสู้สลบ แม้จะโดนพวกเจ้ามือสั่งลอบทำร้าย ฝั่งขวัญถูกจับเป็นตัวประกัน แทนยอมสละชีวิตเข้าช่วยน้องชายและคนรักของเขา เกิดเหตุวุ่นวายกลางสนาม แทนถูกยิงในเหตุการณ์นั้น อิกกอดร่างพี่ชายทั้งน้ำตา ก่อนแทนจะสิ้นใจ เขาบอกว่า พี่ไม่เสียดายชีวิต ถ้าน้องจะได้เป็นคนดี ประโยคนี้เป็นเหมือนดาบฟันกลางหัวใจอิก เขาตัดสินใจบอกลาโลกมืดทุกอย่าง อิกหันหลังให้ชีวิตนักสู้ใต้ดิน หันมาเป็นครูมวยให้เด็กด้อยโอกาส เปิดโรงเรียนเล็กๆ ร่วมกับขวัญ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ว่าเราไม่ต้องชนะใคร แค่ชนะใจตัวเองก็พอ